สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือเหมือนกับว่า วันนี้เราไปซื้อไก่นะคะ ที่ Coop มาสาขาบ้านโฮปนะคะ จะบอกว่าคือตอนที่เราไปจ่ายตังค์อ่ะคือเราไปจ่ายที่แคชเชียร์เนาะแล้วก็พนักงานก็เหมือนกับแบบทำหน้าไม่พอใจตอนที่เราเดินไปจ่ายตังค์ใช่ไหมแล้วก็ ด้วยความที่เรารีบด้วยแหละ เราก็มันมีอยู่สองช่องใช่ไหมเราก็เลย หยุดเพราะว่ามันมีผู้หญิงอีกคนนึงเหมือนเขาจะจ่ายเขาก็ไม่จ่ายไงเขาแค่ดูของแล้วผู้ชายมันก็เรียกเราไปว่ามาทางนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปจ่ายเว้ยแล้วเสร็จมันก็ดึงสีหน้าใส่เราซึ่งคือมึงไม่ใช่พ่อกูปะ เสร็จแล้วก็ยื่นไก่นะคะ ไปให้นางจ่ายเสร็จนางก็บอกพูดอะไรสักอย่างนี่แหละว่าทำไมไม่ถามก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือมึง พอเราจ่ายตังค์เสร็จแล้วนางก็แบบเบะปากเสร็จเราแบบทำหน้าอย่างเงี้ย ซึ่งคือมึงไม่ใช่ญาติกูไม่ใช่พ่อกูถ้าไม่มี service mind มึงก็ไม่ต้องทำเราก็เลยแบบจ่ายตังค์เสร็จแล้วก็เดินหนีคือถ้าอยู่ต่างประเทศนะคะถ้าคุณแบบว่า คุณอ่อนอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะข่มคุณได้ถ้าดังนั้นถ้าใครแบบ ทำกิริยาอย่างงี้ใส่ดิฉันดิฉันก็แบบว่าไม่ได้มานั่งสนใจนะว่ากูจะต้องนอบน้อมใส่มึงมึงทำมากูทำกลับแค่นั้นจบนะคะเพราะไม่อย่างนั้นนะคะคนเอเชียอย่างเราอะไรอย่างเงี้ยก็จะโดนแบบโดนเหยียดโดนอะไรซึ่งอย่ามาทำกับฉันมาทำผิดคนนะคะอย่า มันเหมือนเป็นวันซวยยังไงไม่รู้มาเจอคนแบบเนี้ยคือแบบอยู่สวิสมาตั้งนานไม่ค่อยเจอคนแบบนี้นะคะไม่ค่อยเจอพนักงานแบบนี้ซึ่งเราก็ยิ้มแย้มตลอดแต่พอมาเจอแบบนี้ใส่คือก็ไม่ไว้หน้านะคะเบะมาเบะปากมาเบะปากกลับค่ะโยนหินใส่กูไม่โยนสำลีใส่นะคะก็ปาหินคืนน่ะแหละค่ะเนาะ